เอาเลยครับผมมาสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกันกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะมาทำคลิปนี้นั่นก็คือคลิปรีวิว LR โกคูพันวัน หลังจากผ่านไปอีก พัน วัน กลายเป็น LR โกคูพันวันแบบ EZA เอาง่ายๆคือตัวเนี้ยมันคือตัวละครที่คุณจะได้ก็ต่อเมื่อคุณเล่นถึง สองพัน วันแล้ว แบบว่า login ในเกมนะ ถ้าคุณเล่นถึง สองพัน วันในชีวิตจริง แต่ว่า login ไม่ครบมันก็ไม่นับ มันนับแค่การ login ในเกม ก็เป็นตัวละครที่ทำให้เรายืนยันว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ย เป็นผู้เล่นที่ว่าเล่นเกมมานานแล้ว จนเข้าขั้นที่ว่าผู้เล่นคนนี้สามารถเรียกเกม Dokkanbattle ว่าเกมหมาได้แล้วนะครับผมขอพูดตรงนี้เลยว่าเกมนี้แม่งเกมหมาครับ ใครที่กำลังอยากจะเล่นแล้วอยากจะเสียตังค์ให้กับมันก็คิดดีๆ เพราะมันคือเกมหมาเกมหนึ่งเหมือนกัน เอาจริงๆปะเออ นั่นแหละ ระบาย แต่ก็นั่นแหละเกมหมาคือเกมที่เรารักนะครับ เราเข้าใจตรงกันนะฮะ ต่อให้อยากจะเลิกอยากจะอะไรแต่ก็ไม่ได้ว่ะ เราอยู่กับมันมานานกันไปแล้ว ก็อยู่ด้วยกันจนเกมปิดนี่แหละ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ LR โกคูพันวันเนี่ย หลังจากผ่านไปอีก พัน วันก็จะได้ EZA นั่นเองนะครับ ก็ปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติม แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันได้ EZA ไปนานแล้วไง เพราะว่าเกมมันเปิดครบ สองพัน วันไปค่อนข้างจะนานแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นความสามารถต่างๆเนี่ย มันก็อาจจะแบบไม่ได้ทำให้แบบตัวละครมันเก่งเท่าทันสมัยนี้นะ เพราะว่ามันก็เป็นแบบ มันไม่ได้แบบเป็นตัวละครที่ว่า EZA มาแล้วแบบความสามารถจะก้าวหน้าก้าวกระโดดไปถึงอนาคตอะไม่ขนาดนั้น ถามว่าตอนนี้ยังพอเล่นได้ไหมยังพอเล่นได้ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะ ผ่านไปสักปีสองปีเนี่ย มันอาจจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณได้เร็วหรือได้หรือได้ช้าแค่นั้น ถ้าได้ช้าไปหลังกว่านี้สักสามปีสี่ปีคงอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ เริ่มจากอย่างแรกคือ stat นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่คือตัวฟรีเพียงแค่ว่าใช้เวลาในการได้รับนั่นเองนะ stat อยู่ที่ หมื่นแปดพัน เอ ที เค หมื่นเจ็ดพัน Defense หมื่นสองพัน นะครับ stat นี่คือ stat ดาวรุ้งสายฟรี แต่ว่าผมไปใส่พวก skill off บวก damage ปะก็ไม่ได้ใส่นะ เออไม่ได้ใส่เลยนะครับ อันนี้คือ stat แบบดาวรุ้งกันเลย ก็เยอะดีนะครับ ผู้นำหลังจากการ EZA นำทุกอย่างนะครับคีบวกสาม ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้นำทุกอย่างเลยที่ไม่ได้นำเยอะเท่าไหร่นำแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ต้องโฟกัสกันหน่อยเพราะว่าท่าไม้ตายเนี่ยแอบดูดี ซึ่งที่ดูดีคือท่าไม้ตายเล็ก เพราะว่าท่าไม้ตายเล็กนะครับ เป็นท่าที่ว่าทำให้เราเนี่ยสามารถ buff ให้กับเพื่อนใน turn ได้ แล้ว buff สอง turn นะครับ เป็นการ buff เอ ที เค Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ซึ่งท่าไม้ตายใหญ่ก็ buff นะครับ ท่าเล็ก buff เอ ที เค Defense ยี่สิบ สอง turn ส่วนท่าใหญ่ buff เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตีท่าใหญ่แล้วติดเบิ้ลไม้ตายเนี่ย ตัวเนี้ย support เพื่อน เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ซึ่งเอาจริงก็ดีมากนะ ดีเวอร์เหมือนกัน แต่ว่ามันมันแบบ มันเป็นการซับภายใน turn นะไม่ได้ซับแบบจากก้อน passive ไม่รู้อ่ะ ผมว่ามันน่าจะซับต่างกับตัวละครซับที่ว่าซับมาจาก passive อะถ้าซับจากการยิงไม้ตายมันจะดูไม่แรงเท่ากับการซับจาก passive อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ยังไงก็ถือว่าดีอยู่อย่างนั้นมันก็ซับแบบซับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วซับสอง turn จากท่าเล็กก็ดูโอเคนะครับแต่ว่าท่าไม้ตายเป็นท่าไม้ตายแบบตีคีบาสทั้งสองท่าเลยนะครับถ้าเจอด่านที่มันดูดพลังได้ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะต่อมาความสามารถ passive นะครับไม่ได้ยาวมากแต่ว่าเวอร์มากเช่นกันสำหรับตัวเลขของ turn แม่งนะฮะอย่างแรกมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการได้รับคิบวกหนึ่ง เอ ที เค Defense และโอกาสในการ Critical บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับฮิวเลือดอีก เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับเมื่อเราเก็บลูกแก้วหนึ่งลูกยิ่งเก็บบอลเยอะเนี่ย buff ยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับได้ เอ ที เค Defense เพิ่มโอกาสคิเพิ่มฮิวเลือดก็เพิ่มด้วยเช่นกันคือมันคือตัวซับที่ดีตัวหนึ่งนะมีทั้งซับ เอ ที เค Defense แล้วก็ซับฮิวด้วยนะครับโอเคอยู่เหมือนกันแล้วแบบเลือดเด้ง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อบอลที่เก็บได้เหรอไม่ธรรมดานะเอาจริงถ้าเรามองในมุมมองของแง่ตัวละครสายฮิวอ่ะอันนี้ใช้ได้นะแบบเราแค่เอาไปอยู่ใน turn แล้วเก็บบอลสักสิบลูกเงี้ยน่าจะเลือดเด้งมาเป็นหลายหมื่นนะครับผมตรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับความสามารถต่อมาก็คือจะมีการบวก defense หนึ่งพัน ต่อจำนวนบอลที่เก็บได้สูงสุดนะครับผมตลอดอันนี้ไม่มีไม่ไม่มีจำกัดดีกว่าเออพูดผิดมันไม่ได้มีจำกัดสูงสุดแต่ว่ามันมีจำกัด turn ที่ หนึ่งพัน turn นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นๆนะมันเขียนเลยว่าจะบวก defense หนึ่งพัน ต่อบอลที่เก็บได้หนึ่งลูกเป็นเวลา หนึ่งพัน turn แรกนับตั้งแต่เข้า turn นะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการจำกัด turn แต่ว่าถ้ามันจะเป็น หนึ่งพัน turn เนี่ยไม่ต้องจำกัดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครบ้าหน้าไหนมาเล่นเกมนี้ถึง หนึ่งพัน turn นอกจากคุณจะเป็นผู้เล่นจากยุคโบราณเออ <laughs> มันจะมีใครบ้าเล่นถึง หนึ่งพัน turn วะแล้วที่หนักกว่าคืออะไรรู้ไหมที่หนักกว่าคือความสามารถต่อไปนะครับความสามารถต่อไปมันจะบวก เอ ที เค สองพัน ต่อบอลที่เก็บได้เป็นเวลา สองพัน turn แรกนับตั้งแต่เข้ามาใน turn นะครับนี่แหละก็คือมันเป็นตัวเลขของตัวละครเนี่ยครับมันคือตัวละครฉลองเกมที่เปิดครบ หนึ่งพัน วัน สองพัน วันดังนั้นก็มีตัวเลขของจำนวน turn ที่ว่ามันจะได้แบบสอดคล้องกับไอ้เรื่องของตัวละครนี้หน่อยให้มันแบบเป็นตัวละครฉลอง หนึ่งพัน วัน สองพัน วันก็ว่ากันไปดังนั้นเนี่ยไอ้ หนึ่งพัน turn สองพัน turn เนี่ยตัดไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันคือความสามารถที่ไว้แบบให้มันสอดคล้องกับตัวละครซึ่งจริงๆก็คือนับว่าอยู่ถาวรนั่นแหละตรงเนี้ยนะครับยิ่งเก็บบอลเยอะยิ่งยิ่งได้ buff เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ buff ทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ buff ทั้งเป็นหลักหน่วยนะหลักละพันเลยทีเดียวซึ่งก็โอเคต้องลองดูตอนเล่นจริงแล้วว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นในทีมแปดปีกันเป็นทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปดูคลิปหรือว่ารู้ว่าตรงนี้มันเก่งแค่ไหนหลังจากการ EZA ในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับและคิดว่าทุกคนหลายๆคนอาจยังไม่ได้แบบไม่ได้โฟกัสกับตัวนี้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันเอื้อมถึงยากไงมันใช้เวลาถึง สองพัน วันนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีกันนะครับ สองพัน วันนี่คือแบบคุณต้องทนเกมหมานี่มากี่โอ้โห คุณต้องทนเกมหมานี่มา สองพัน วันเนี่ยคุณก็ต้องแข็งแกร่งระดับหนึ่งนะซึ่งตัวนี้ผมก็อัพลิงก์มาชุดกลางๆนะครับเวลสี่ถึงเวลห้าประมาณนี้ไม่ได้อัพเต็มสุดแต่ก็โอเคอยู่ เป็นหนึ่งตัวละครที่ LR ตัวนี้คือแขกเยอะดีนะแขกเยอะเหมือนกันน่าสนใจถ้ามันเก่งแบบถ้ามันยิงหลักห้าล้านได้ก็ผมก็พอใจมากนะเพราะว่าตัวเนี้ยมัน เรามองในแง่ support ไงมัน sup ได้ทั้ง เอ ที เค Defense แล้วก็ฮิวเลือด ถ้ามันยังตีห้าล้านได้ผมให้ผ่านเลย ถึงแม้ห้าล้านสมัยนี้อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ว่าโอ้คุณเอาเถอะนะตัว support ยิงห้าล้านมันก็โอเคแล้วตัวฟรีด้วยนะครับ จะบอกว่าฟรีมันก็มันก็ฟรีแหละแต่แบบมันมันฟรีแบบ มันฟรีแบบตามกาลเวลาละเว้ย มันไม่ได้แบบจะหาฟาร์มจากด่านไงมันฟรีจากกาลเวลานะครับแล้วกาลเวลาก็โคตรนานนะครับผม อ่าแล้วก็เพื่อเป็นการลอง test ตัวใหม่ผมเอาโกคูเขียวศึกชิงมาเล่นด้วยนะเป็นตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ผู้นำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรถือว่า test ลองเชิงเฉยๆผมว่า turn เนี้ยเราไม่น่าตายไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้โกคูพันวันไปฮิวเลือด turn หน้า อย่างน้อย turn เนี้ยอาจจะเจ็บแบบสักแบบเลือดครึ่งหลอดอย่างเงี้ยเราให้พันวันฮิวเอา จะได้ดูประสิทธิภาพด้านการฮิวของมันด้วยว่ามันฮิวหนักหรือเปล่านะครับอืม เนาะ มันจะฮิวขึ้นมาเยอะแค่ไหนถ้ามันพอช่วยทีมได้ให้แบบมันพยุงทีมกลับมาเล่นต่อได้ผมก็ให้ผ่านแล้วแหละ อาจจะเป็นตัวละครที่ว่าผมอาจจะมองข้ามหรือเปล่าเพราะว่า มันก็แอบดูดีเหมือนกันอยู่ที่ว่าเล่นจริงมันจะดูดีกว่าที่ผมคิดหรือเปล่านี่แหละ อืมไม่ต้องดูดีกว่าที่ผมคิดก็ได้ขอแค่ดูดีอย่างที่ผมคิดไว้ก็โอเค <laughs> นะอย่างที่ผมคิดไว้คือตีห้าล้านหรือว่าตีสี่ล้านอย่างเงี้ยแล้วแบบ ฮิวเลือดได้ defense ไอหลัก สี่แสนอย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้ว่ะผมว่า defense มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะ แล้วพอ defense ไม่เยอะมันก็น่าอันตรายอยู่ดีโกฮังโดนเตะด้วยครับ เฮ้ยตายปะเนี่ย <laughs> โกฮังมีการ์ดใช่ไหมแสนเจ็ดก็โดนเจ็บอยู่นะ ตอนนี้คือเราเจ็บมากนะครับเดี๋ยวเรากะให้ turn หน้า heal อย่างเดียวไม่รู้จะ heal ขึ้นมาทันหรือเปล่า แต่ว่าก่อนจะไปต้องรู้ว่าแปดปีจะโดนยิงไหมตายซ้ำไหมซึ่งอย่าเลยนะขอร้องไม่เอาเหอะมันจะ มันจะซ้ำเติมเกินไปหรือเปล่า ตีแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วถูกไหมไม่ต้องซ้ำกันได้ไหมไม่งั้นเราตายนะเพื่อนเซลแม็กอย่านะ ขอร้องเลย อย่าทำกันแบบนี้ อันนี้ผมลุ้นมากนะเพราะว่ามันทำผมตายได้เว้ยถ้ามันยิงอ่ะ ถ้ามันยิง ซึ่งมันจะไม่ยิงสวยนั่นแหละโอ้โหถ้ามันยิงตายแน่นอนโดนเตะธรรมดาสามหมื่นกูตายแน่ เหลือเหี้ยอะไร โอเคนะครับมา โอเคแปดปีได้กด standby นะฮะแบบรวดเร็วทันใจไม่ต้องไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ item ป้องกันอีคลัสไป เพราะว่าผมไม่มี item วิสแล้วเดี๋ยว ใช้ standby เลยก็โอเคนะจะได้เห็นเลยว่า damage เท่าไหร่นะครับ อืมไม่ต้องอะไรไม่ต้องพิธีรีตองเยอะมาถึงก็ใช้ไปเลยอย่างนี้แหละ จะได้แบบจุใจทันใจ นี่คันว่าตัวนี้มันต้องเก็บบอลเยอะเพื่อเก่งเนาะ ผมจะทำการหาบอลให้มันเลี้ยงกินเยอะๆก่อน เดี๋ยวเลี้ยงมันไว้ ให้มันเก็บบอลเขียวน่าจะโอเคเนาะตรงนี้ทางซ้ายเนี่ยครับ อ่ะโกคูเนี่ยก็เก็บไปหกลูกทีนี้พันวันเก็บบอลไปเจ็ดลูกนะครับก็ดูว่าตอนนี้เรามีเลือดสามแสนประมาณนี้พอเราเก็บไปเจ็ดลูกเนี่ยเลือดจะเด้งมาเท่าไหร่ defense ตั้งต้นก่อนเก็บบอลหนึ่งแสนเก็บไปเจ็ดลูกฟับเลือดเด้งมา มันก็เด้งไม่ได้เยอะนี่หว่าเพราะมันเด้งเป็นหลักพันอะ ลูกละเจ็ดพันนะนะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ เออมันไม่ได้เยอะกว่าที่ผมคิดนี่หว่าเพราะว่าจริงๆเลือดเลือดทีมเราที่แบบทีมมันฟูๆมันก็ไปหลักหกแสนเจ็ดแสนอะ งั้นฮิวหลักเจ็ดพันทีละหนึ่งลูกแก้วมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเยอะแต่สมัยเนี้ย ไม่เยอะเลยวะ <laughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาเดี๋ยวมาลองดู damage กัน ข้อดีคือมันน่าจะเป็นเรื่องของการยิงไม่ตายแล้วซับเพื่อนได้ แล้วเวลาเบิ้ลน่าจะซับดุด้วย โกเหงือกโดนแสนห้าโอเครอดอยู่เนาะ โอ้โหโดน double ด้วยอะไรวะเนี่ย โดนเบิ้ลไม้ตายเฉยไม่เอาอย่างนี้ดิโอ้โหเกือบตาย เกือบตายโดนเบิ้ลไม้ตายเกือบตาย ไม่ใช่อะไรผมยังไม่อยากตายไวอยากทำ damage ก่อน มาโกคูพันวันของเราครับ ห้าล้านหนึ่งก็โอเคอ่ะทำหลักห้าล้านได้ แต่มีแปดปีมาซับไง ถ้าปกติคงยิงหลักสี่ล้านประมาณนี้ติดคินะครับโดนเตะแสนหนึ่ง <laughs> ผมผมลืมดู defense หลังยิงด้วยปะเมื่อกี้ โดนเตะเจ็บนะขนาดใช้ item นี่แหละคือด้วยความที่ว่าตัวละครมันได้ EZA ไปนานแล้วอะแล้วพอเวลามันผ่านไปนานอะ คือกว่าคนเขาจะได้ login ครบ สองพัน วันกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนไงแล้วแบบกว่าจะถึงอะ จนป่านนู้นก็แบบมันคือกลายเป็นตัวละครที่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบแทงได้ดีแล้วในด่านสมัยใหม่เนาะแค่ตอนนี้มันก็ไม่ไหวนะอย่างด่าน red zone อะถ้าจะไหวคงด่านปกตินะด่าน เอส บี อาร์ ด่านที่มันง่ายกว่า red zone อะไหวอยู่แต่ว่าด่าน red zone ไม่ไหว จริงๆเพราะว่าสภาพมันไม่มีกัน damage เลยอะ ไม่มีการป้องกันที่แบบว่าเราจะเชื่อมือเขาได้เท่าไหร่นะครับ มีแค่ว่าซับได้แค่นี้ ต้องเล่นให้แบบว่าห่างจากอันตรายล้วนๆเลยไม่งั้นคือตุยได้ ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากแต่ก็คงได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างสำหรับโกคู สองพัน วันนะครับ ไม่ได้เก่งกว่าที่ผมคาดหวังไว้เยอะขนาดนั้นแต่ก็โอเคพอรับได้ เป็นตัวสายสะสมตัวหนึ่งนะโกนี่ตีสี่ล้านเก้า ก็เริ่มมาอยู่นะ คือความเก่งของโกคูเขียวศึกชิงเนี่ยมันคือการทำให้ทีมแบบมันไปไปเล่นได้ง่ายขึ้นน่ะที่มันตีเบิ้ลอะไรอย่างนี้ได้อันนี้คือความเทพของมัน แล้วมันสามารถ combo กับตัวละครชุบชีวิตตัวอื่นได้ด้วยไงเออ เนี่ยพอเบเจต้าแปดปีตายคือมันได้ผลในการชุบชีวิตด้วยนะ ทำให้มันตีเบิ้ลได้ครับ แล้วทีนี้ก็คือโดนตีอะไรไม่เข้าๆแล้วเห็นปะมีการ์ดมีอะไรนี่แหละ ที่มันเก่งก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ <laughs> มันแทงได้มันอะไรได้ครับมันเลยเก่งไม่ใช่ว่ามันจะ damage แรงแล้วจะเก่งนะ ตัวละครในเกมนี้มันมีทั้งสาย sup สายแท้งสายอะไรอย่างเงี้ย เราจะนับแค่ตัวละครแรงๆเดียวก็ไม่ได้ครับต้องดูด้วยว่าตัวไหนมันทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น ผมว่าตัวทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเนี่ยเก่งเก่งกว่าตัวละคร damage แรงด้วยซ้ำเพียงแค่ว่าตัวละคร damage มันทำให้แบบว่าเราก็ไปได้ไวขึ้นมันมีหน้าที่ชัดเจนไง แต่ว่าตัวละครสำคัญคือตัวละครพวกเนี้ยที่มันแบบ ทำทั้ง damage ทำทั้งการป้องกันให้กับ turn เนี่ยอันนี้คือตัวละครที่เราควรจะ ควรจะให้ค่ามันมากที่สุดแล้วนะครับ นะ ที่มันแบบเก่งๆจริงๆอ่ะ พวกอะไรอย่างเงี้ยโกหังฟ้าโกคูไค พวกซามัดเขียวที่มันแบบได้ทั้ง damage ได้ทั้งแท้งอ่ะอันเนี้ยนับนะครับ มา พันวันของเรายังไง รอบนี้ลิงก์ดีป่าวะ ลิงก์กับแปดปีเป็นไงบ้าง สองลิงก์เหมือนกัน <laughs> ลิงสามลิงก์ ลิงก์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวะ เดี๋ยวผมจะให้อืม จะบอกว่าให้มันยิงช่องแรกจะได้ support เพื่อนมันก็ถูกแต่ว่ามันโดนโจมตีแรงไงกลัวมันเจ็บเออกลัวมันตายเนี่ย แต่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าผมอยากเห็นว่า damage แปดปีจะเท่าไหร่ พอได้ผล sup จากโกคูพันวันไงเออ ถ้ามันติดเบิ้ลเนี่ยแปดปีจะแรงมากเพราะว่า full link ด้วยนะครับ full link ไม้ตายยี่สิบสี่คิน่าสนใจปะล่ะเดี๋ยวผมใช้เทมป้องกันแป๊บหนึ่งเผื่อมัน ตาย เมื่อกี้ผมเก็บบอลให้พันวันไปแปดลูกเนาะ defense ตั้งต้นโอ้โหโคตรน้อยอ่ะแสนห้าแล้วแบบไม่ได้มีบวกหลังยิงด้วยไง บวกหลังยิงไม่มีนะครับอันนี้คือความ มันน่ามีบวกหลังยิงอ่ะเพราะว่าตั้งต้นมันน้อย คือ passive ไอ้ที่ไอ้ช่วงหลังๆมันดีเว้ยแต่ว่ามันแค่ตั้งต้นน้อยอ่ะถ้าเปลี่ยนจากตั้งต้นเป็นร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ คนละโลกเลยครับ แต่ว่าตั้งต้นมันแค่เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วแบบ passive เป็นการ sup เพื่อนไม่ได้บวกให้ตัวเองหรือว่าอะไร นะ passive เป็นการ sup อย่างเดียวไม้ตายก็เช่นกัน มันก็เลยแบบ ไม้ตายมันบวกรวมพลังตัวเองอะแต่แบบมันมันบวกแค่ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังยิงคงดันไปแค่หลัก สองแสน กว่าๆ สองแสน ต้นๆซึ่งมันน้อยมากนะครับ เสียดายไปหน่อยเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีบวกพลังป้องกันเยอะเท่าที่ควรนะ passive ตั้งต้นน้อยไป ยิงสี่ล้านครับ ยิงท่าใหญ่สี่ล้าน support เพื่อน เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลโดนเตะ สามหมื่น ฮะ มาแปดปียิงเท่าไหร่ ฝับเก้าล้านเก้านะครับ ถ้าพันวันติดเบิ้ลไม้ตายก็คงไปหลักสิบล้านได้แน่นอน จริงๆพันผมทำไมไม่เข้าใจทำไม LR โกคูพันวันเขาน่าจะทำให้เอฟเฟกต์ไม้ตายใหญ่อะเป็นการ buff เพื่อนสอง turn นะ การว่าเราต้องรอให้มันติดเบิ้ลลุ้นให้มันติดเบิ้ลเพื่อว่าจะได้รับ buff ความสามารถ passive ในการ support ที่ว่าไอเอฟเฟกต์ไม้ตาย support สอง turn อ่ะ มันดันมาอยู่ไอเอฟเฟกต์ไม้ตายเล็กไง ถ้ามันอยู่ท่าใหญ่มันยังแบบมันยังหวังพึ่งได้แน่นอนอ่ะแต่พอเป็นท่าเล็กคือแบบ เราต้องหวังติดเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่าการซับสอง turn เนี่ยต่อให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าแต่ว่าซับข้าม turn มันดีกว่าครับ มันทำให้ turn หน้ามันแรงขึ้นน่ะ คือคุณพอคิดภาพออกไหมคือ turn เนี้ยมันซับแล้วก็ซับเผื่อ turn หน้าแล้ว turn หน้าเนี่ยจากตอนแรกก็อาจจะมี support ใน turn อยู่แล้วใช่ไหมพอมี support จาก turn ก่อนหน้านี้มารวมกันแล้วอ่ะมันก็ยิ่งแบบ ปลด limit ให้แบบ turn เนี้ย damage มันแรงขึ้นกว่าเดิมอีกไง ดังนั้นผมเลยคิดว่าการ support ข้าม turn เนี่ยมันดูดีมาก แต่ว่าไอการ support ข้าม turn ของตัวละครตัวเนี้ยมันดันมาอยู่ที่ท่าไม้ตายเล็กก็เลยโคตรเสียดาย เป็นตัวละครที่ว่าดูแล้วก็แบบแอบเสียดายหลายอย่างเหมือนกันนะทั้งป้องกันที่น้อยเกินไปแล้วก็ เสน่ห์ในการ support ที่ว่าสอง turn มันอยู่ที่ท่าเล็กไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะแต่ก็ทำไงทำไงได้ครับมันก็ออกแบบมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เราก็ช่วยไม่ได้ครับอืม defense โกคูตัวนี้เจ็ดแสนโอ้ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาจริงไบอันนายนี่ก็เอาเรื่องนะเนี่ย defense นี่ปาไปหลายอย่างนั้นเลยเหรอ เยอะดีนะเนี่ย <laughs> เยอะจังเลยอ่ะ ไหนๆก็ได้เห็นไปแล้วว่าพันวันทำยังไงอะไรได้บ้างนะครับมาแวะดูตัวเขียวบ้างดีกว่ามาแวะดูโกคูศึกชิงเขียวของผมดีกว่า ขอเหอะของใหม่หน่อยห้าล้าน มันก็ไม่แย่นะของตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า defense เจ็ดแสนมีการ์ดแล้วติดเบิ้ลการันตีแล้วตีเข้าสีอ่ะ มันแย่ที่ไหนครับตีห้าล้านตีเข้าสี เบิ้ลการันตีห้าล้านแปด ครอบคลุมมากตัวนี้หลังจากชุบชีวิตได้ครอบคลุมมากมา standby skill นะครับ เฮ้ย จะบอกนะว่าโกคูพันวันเป็นคนปิดฉากเนี่ยมา โกคูพันวันเป็นคนปิดฉากนะครับ แต่ว่าอาจจะปิดฉากไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาลองดู defense แสนหก ถ้ามันไม่คีอ่ะปิดฉากไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเจอสีฟ้าไง มาดูกันว่าพันวันจะทำให้เราลุ่งหรือว่าเราจะรอดนะครับสี่ล้านสาม ถ้าคีผมว่าตายอยู่แล้วแต่ถ้าไม่คีนี่ยังไงก็ตายเองดีครับไป พลังของคนนั่นไงครับพันวันก็คือพันวันนะครับมันคือ เรียกว่าเป็นเกียรติยศของผู้เล่นดกคัง นะ เกียรติยศว่าเราเล่นมาครบพันวันแล้วและยิ่ง EZA เนี่ยเรายิ่งมีเกียรติยศที่มากกว่าเดิม สองพัน วันนะครับประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ตอบรับมาเอาจริงก็ไม่ได้เก่งเลยหรอกครับมันก็เป็นสายสะสมที่ดีตัวหนึ่งนะครับเอามาเล่นได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะเล่นไม่ได้ดีมากสำหรับสมัยนี้หรือว่าสมัยนู้นในอนาคตที่คุณกำลังจะได้กันนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้แล้วแบบอีกหลายวันนะอีกหลายร้อยวันอย่างเงี้ยพอถึงอนาคตแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าดีเท่าตอนนี้ก็ได้อาจจะกากกว่านี้ไปอีกนะครับด้วยความที่ว่าการเวลาผ่านไปอะไรก็ drop ลงไปนะครับผมก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอนาคตมันอาจจะแบบมีตัวละครที่ว่าเคยเก่งแล้วกากลงมาก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ดังนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันคงรู้กันแล้วว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคทุกคนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย ไปละ